บางบัวทองช็อก เมื่อหญิงสาวเปิดตู้เย็นแล้วพบไส้กรอกที่ไม่ใช่เนื้อธรรมดา กลิ่นคาวเสียงประหลาดและเงาลึกลับในครัวที่มืดมิด เบื้องหลังไส้กรอกเหล่านั้นคือความลับที่ไม่มีใครคาดคิด เรื่องจริงที่ชวนขนลุกคุณแน่ใจหรือไม่ว่าพร้อมจะฟังจนจบ บางบัวทองยามค่ำคืนเงียบสงัด ถนนสายเล็กมีเพียงแสงไฟสีส้มสลัว ลมพัดเอากลิ่นคาวจากบึงใกล้ๆลอยมากระทบจมูกณบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง หน้าต่างปิดสนิท ประตูเหล็กสีดำขึ้นสนิม บรรยากาศกดดันเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ หญิงสาวชื่อดาวเดินเข้าไปในครัว เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังแผ่ว เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นชื้นในอากาศ กลิ่นเหม็นประหลาดโชยออกมาจากตู้เย็น มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แรงอยากรู้อยากเห็นผลักให้เธอดึงบานประตูออก เสียงแกรกเบาๆดังขึ้น ภายในเต็มไปด้วยแพ็คพลาสติกใสเรียงซ้อนกัน ภายในถุงคือไส้กรอกสีซีด ไขมันสีขาวขุ่นจับตัวเป็นก้อน กลิ่นแรงจนทำให้ดวงตาของเธอแสบ ราวกับกลิ่นเลือดผสมเครื่องเทศ ดาวค่อยๆยกหนึ่งถุงขึ้นมา พลิกถุงไปมาในมือ เธอสังเกตเห็นบางอย่างแทรกอยู่ในเนื้อบด เส้นผมยาวสีดำขดตัวติดกับไส้กรอก หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ลมหายใจติดขัดเหมือนกลืนไม่ลง ทันใดนั้นเสียงประตูบ้านดังเอียด เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏที่ทางเดิน ดวงตาคมกริบจ้องตรงมาที่เธอ ริมฝีปากเหยียดยิ้มบางเฉียบ ในมือนั้นถือมีดทำครัวเปื้อนคราบเหนียวแดง กลิ่นสนิมเหล็กผสมกลิ่นเนื้อสดอบอวลไปทั่วห้อง เธอเข้าใจในเสี้ยววินาที นี่ไม่ใช่ไส้กรอกธรรมดา นี่คือเนื้อของใครบางคนที่หายไป และเส้นผมนั้นคือของสะใภ้ในบ้านหลังนี้ เธอก้าวถอยหลังอย่างช้าๆ แผ่นหลังชนเข้ากับตู้เย็นเสียงดังสะท้อน เสียงหัวเราะต่ำดังลอดออกมาจากชายตรงหน้า บรรยากาศรอบตัวหนาวเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็งในช่องแช่ เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวไร้ที่สิ้นสุด ดวงตาของดาวพร่าเลือนด้วยความหวาดกลัว ขาของเธอสั่นไหวไร้เรี่ยวแรงแต่จิตใจยังตื่นตัวเต็มที่ ชายร่างใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นดังสะท้อน เงาของเขาทาบลงบนร่างดาวราวกับกำแพงมืด เธอกำถุงไส้กรอกในมือแน่น พลาสติกบีบอัดจนเสียงแตกดังแผ่ว กลิ่นคาวลอยฟุ้งแรงขึ้นจนคลื่นไส้ สายตาของเธอจับจ้องที่มีดในมือเขา คมเหล็กสะท้อนแสงไฟในครัวเป็นประกายวาบ หยดแดงเกาะตามคมเหมือนยังสดใหม่ หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงเลือดสูบฉีดก้องในหูราวกับกลองสงคราม ลมหายใจถี่จนเหมือนอากาศในห้องไม่พอ ชายคนนั้นเอียงหัวเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้ากว้างขึ้นจนดูบิดเบี้ยว เสียงกระซิบต่ำลอดออกมาจากลำคอ ชวนให้เสียวสันหลังจนขนลุกซู่ ดาวถอยกรูดไปอีกก้าว ส้นรองเท้าขูดกับพื้นไม้เสียงแหลม ตู้เย็นด้านหลังทำให้เธอจนมุม ไม่มีทางหนีอีกแล้ว ดวงตาเธอเหลือบไปมองบานหน้าต่างเล็กเหนืออ่างล้างจาน แสงไฟจากถนนลอดผ่านม่านบางเข้ามา เหมือนทางรอดเพียงหนึ่งเดียว แต่ก็อยู่ห่างเกินเอื้อม เสียงชายร่างใหญ่หัวเราะดังขึ้น ดังทุ้มต่ำเหมือนสัตว์นักล่ากำลังย่ำเหยื่อ ก้าวของเขาใกล้เข้ามาทุกที กลิ่นสนิมและเลือดแทรกเข้ากับอากาศจนหนาแน่น ดวงตาของดาวเบิกกว้าง เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ เธอรู้ว่าทุกการตัดสินใจในวินาทีนี้ คือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย มือของชายร่างใหญ่ยกมีดขึ้นช้าๆแสงไฟกระทบคมใบมีดวบวาว เสียงโลหะเสียดสีกับอากาศดังแผ่วสั่น ดาวกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัว หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะฉีกอกออกมา เสียงน้ำหยดจากก๊อกครัวดังติ๋ง แต่ละหยดเหมือนเสียงกรีดลึกในจิตใจ บรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเสียงหายใจทั้งคู่ประสานกัน เธอกระชับถุงไส้กรอกในมือ ความหนาวเย็นจากถุงซึมเข้าสู่ผิว เส้นผมสีดำในเนื้อบดเหมือนจ้องกลับมาที่เธอ ชายคนนั้นขยับปาก เอ่ยประโยคสั้นๆเสียงเบาแต่ก้องกังวานในหัว เธอเองก็จะได้อยู่ในนี้เหมือนกัน ดวงตาของดาวพร่ามัวด้วยน้ำตา ลมหายใจสะดุด โลกทั้งใบเหมือนหดแคบลงจนเหลือเพียงมีดในมือเขา และตู้เย็นที่เต็มไปด้วยร่องรอยอาชญากรรม เสียงฝีเท้าหนักก้าวใกล้เข้ามาอีก พื้นไม้สั่นสะเทือนเล็กน้อยตามน้ำหนักตัว ทุกก้าวเหมือนค้อนทุบลงบนเส้นประสาทของดาว เธอพยายามหาทางหลบสายตา แต่ดวงตาคมกริบของชายตรงหน้ากลับจ้องลึกเข้ามา เหมือนจะอ่านความคิดทุกอย่างในหัวเธอออกหมด ดาวหอบหายใจแรง กล้ามเนื้อขาเกร็งจนชา ความกลัวกัดกินสติทีละน้อย เธอกวาดตามองรอบห้อง บนโต๊ะครัวยังมีเขียงไม้กับขวดแก้ววางอยู่ แต่ระยะทางนั้นไกลเกินไป เพียงก้าวเดียวของชายตรงหน้าเธอก็หมดโอกาสคว้า เสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดเจนและยาวนานกว่าเดิม สะท้อนก้องไปทั่วครัวเหมือนเสียงปีศาจในความมืด ชายคนนั้นยกมีดขึ้นสูงกว่าเดิม คมใบมีดส่องสะท้อนเข้าตาของดาวจนพร่า เธอหลับตาแน่นร่างกายแข็งค้าง และในวินาทีนั้นเองเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านบนบ้าน เสียงเหมือนของหนักหล่นกระแทกพื้น ตามด้วยเสียงฝีเท้าเร่งรีบ เงาของใครบางคนเลื่อนผ่านบันไดลงมาอย่างรวดเร็ว ชายร่างใหญ่ชะงัก ดวงตาหันขวับไปทางบันได ปลายมีดยังคงชี้ค้างอยู่กลางอากาศ ดาวลืมตา หัวใจยังเต้นแรงเหมือนกลองศึก เธอจับจ้องไปที่เงามืดที่ค่อยๆปรากฏ เสียงฝีเท้าเร่งรีบใกล้เข้ามา ไม้บันไดส่งเสียงเอ็ดอาร์ตรับน้ำหนัก แสงไฟจากครัวส่องให้เห็นเงาตะคุ่มกำลังก้าวลงมา ชายร่างใหญ่ขมวดคิ้วแน่น ริมฝีปากเม้มแข็ง เหมือนเขาไม่คาดว่าจะมีใครอีกอยู่ในบ้าน ดาวขยับตัวเล็กน้อย โอกาสอันน้อยนิดพลันก่อตัวขึ้นในใจ เธอสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมแรงที่เหลือ เงานั้นก้าวลงมาใกล้เต็มที เสียงลมหายใจดังชัด แต่ยังมองไม่ออกว่าเป็นใคร ในห้องครัวความเงียบหนาหนักปกคลุม มีเพียงเสียงเข็มนาฬิกาดังต่อเนื่อง ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนกรีดเส้นประสาทให้ตึงจนขาด ร่างลึกลับก้าวพ้นเงามืดของบันได เผยให้เห็นเป็นหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดเซียวแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้มประหลาด ดาวเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น พระหญิงคนนั้นคือสะใภ้ที่ทุกคนเชื่อว่าหายตัวไปแล้ว สายตาของเธอเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ดวงตาดำสนิทเหมือนปราศจากชีวิต ริมฝีปากยกยิ้มอย่างแข็งทื่อ ชายร่างใหญ่ลดมีดลงเล็กน้อย แววตาฉายแววสับสนชั่วขณะ ราวกับภาพตรงหน้าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริง ดาวขยับถอยหลังจนแผ่นหลังชนตู้เย็นอีกครั้ง เสียงถุงไส้กรอกในมือดังกรอบแกรบ กลิ่นคาวลอยฟุ้งแรงขึ้นกว่าเดิม หญิงสาวที่ควรตายไปแล้ว ค่อยๆก้าวลงบันไดทีละขั้น เสียงส้นเท้ากระทบไม้ดังทีรัวเหมือนจังหวะหัวใจที่กำลังไล่ล่า เสียงก้าวเดินของหญิงสาวก้องสะท้อนทั่วบ้าน แต่ละก้าวช้าและหนักแน่นราวกับกดทับอากาศ ดาวรู้สึกเหมือนกำแพงมืดกำลังปิดล้อม ดวงตาของสะใภ้ไม่กระพริบ เธอจ้องตรงไปที่ชายร่างใหญ่เพียงผู้เดียว ริมฝีปากยังคงยกยิ้มค้างแข็งเหมือนรูปสลัก ชายร่างใหญ่ถอยหลังเล็กน้อย มือที่ถือมีดสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เสียงหายใจของเขาหนักและติดขัด ดาวไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ร่างกายชาเหมือนถูกตรึงกับพื้น กลิ่นคาวจากตู้เย็นผสมกับกลิ่นสาบแปลกประหลาด ทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก สะใภ้ก้าวลงมาถึงพื้นครัว เธอยืนนิ่งอยู่ตรงกลางระหว่างดาวกับชายร่างใหญ่ ร่างกายซีดเผือดเหมือนถูกดึงออกมาจากความตาย ทันใดนั้นเสียงแตกดังกรอบแกรบ ถุงไส้กรอกในมือดาวปริแตก ของเหลวสีแดงคล้ำไหลซึมออกมาเลอะพื้น หยดลงทีละหยดราวกับเสียงนับถอยหลังที่ก้องสะท้อนในห้องครัว ชายร่างใหญ่สะดุ้งเฮือก สายตาเบิกกว้างเมื่อหยดแดงคล้ำกระเซ็นเปื้อนปลายรองเท้า เขากำมีดแน่นขึ้นแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดผวา สะใภ้เงยหน้าช้าๆดวงตาดำสนิทสะท้อนแสงไฟสลัว ริมฝีปากแย้มรอยยิ้มกว้างขึ้นจนดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ดาวหายใจถี่ เสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองแตก เธอไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นคนจริงๆหรือเป็นบางสิ่งที่กลับมาจากความตาย กลิ่นเน่าเหม็นลอยฟุ้งรุนแรง ผสมกับกลิ่นคาวของเลือดที่ไหลนองพื้น บรรยากาศหนาแน่นจนคลื่นไส้ตีขึ้นมาถึงลำคอ สะใภ้ก้าวเข้าหาชายร่างใหญ่ เสียงส้นเท้ากระแทกพื้นดังสะท้อน เธอยกมือซีดเผือดขึ้นชี้ตรงไปที่ตู้เย็น นิ้วเรียวยาวสั่นเบาๆราวกับกำลังเปิดเผยความลับ ชายร่างใหญ่ถอยหลังไปอีกก้าว เสียงมีดในมือกระทบกับโต๊ะดังแกรก เขาสูดหายใจแรงเหมือนสัตว์ที่ถูกต้อนจนมุม และในดวงตาเริ่มฉายแววตื่นกลัวจนควบคุมไม่อยู่ ดาวมองภาพตรงหน้าด้วยความสับสน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก เธอไม่อาจละสายตาจากนิ้วที่ชี้ไปยังตู้เย็น ตู้เย็นสีขาวเก่าเหมือนสั่นสะเทือนเบาๆ เสียงกึกกักดังออกมาจากด้านใน ประตูที่ปิดสนิทกลับขยับเองช้าๆ ลมเย็นจัดพุ่งออกมา กลิ่นเน่าหนักอวนคลุ้งกระแทกเข้าจมูก แรงจนดาวต้องยกมือขึ้นปิดหน้า ชายร่างใหญ่ตัวแข็งค้าง ใบหน้าซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัด เหงื่อไหลเป็นสายตามขมับแม้อากาศเย็นเยือก ภายในตู้เย็นไม่เหลือเพียงไส้กรอกอีกต่อไป ร่างที่ถูกหั่นแยกชิ้นค่อยๆขยับ เนื้อหนังที่ควรตายแล้วกลับกระตุกเหมือนมีชีวิต เสียงดังฉีกกรอบแกรบ เศษเนื้อดันทะลุถุงพลาสติก เลือดสีคล้ำหยดลงพื้นอย่างต่อเนื่อง สะใภ้ยังคงยืนยิ้ม แต่ดวงตากลับเอ่อท่วมด้วยหยดน้ำตาสีดำ ราวกับร้องให้ออกมาจากความว่างเปล่า ชายร่างใหญ่สั่นเทิม มือที่เคยกำมีดมั่นกลับไร้เรี่ยวแรง คมมีดหลุดร่วงกระแทกพื้นเสียงก้อง ดาวยืนตะลึง ร่างกายชาไปทั้งตัว ลมหายใจถี่รัวเหมือนจะขาดหาย ภายในตู้เย็นเศษเนื้อที่กระตุกเริ่มขยับแรงขึ้น เสียงเหมือนกระดูกเสียดสีกันดังลั่น ชิ้นส่วนแขนขาเลื่อนขยับราวกับกำลังคลานออกมา เลือดคล้ำไหลทะลักนองพื้น กลิ่นคาวปนเน่าหนักหน่วงอบอวนจนแสบจมูก บรรยากาศอึดอัดเหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง สะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ตู้เย็น เธอเอื้อมมือซีดเซียวแตะบานประตู เสียงแผ่วลอดออกจากริมฝีปาก เบาจนแทบกลืนไปกับเสียงหยดเลือด คืนให้ฉัน ทันใดนั้นตู้เย็นทั้งบานเปิดออกกว้าง แรงกระแทกทำให้บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ความมืดดำทะลักออกมาพร้อมร่างชิ้นส่วนที่ดิ้นพล่าน ดาวกรีดร้องในลำคอ เสียงไม่ทันเล็ดลอดออกมา ร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ชายร่างใหญ่ถอยกรูดจนหลังชนผนัง สายตาเบิกกว้าง เขามองเห็นแขนขาที่ไม่สมบูรณ์คลานตะเกียกตะกายออกมาจากตู้เย็น เสียงเนื้อเปียกชุ่มเสียดสีกับพื้นดังเชอแฉะ กลิ่นคาวปนเน่าหนักขึ้นจนแทบกลืนห้องทั้งห้อง หยดเลือดคล้ำหยดลงตามร่องไม้ ทิ้งร่องรอยเหมือนเส้นทางนำพาไปสู่ความตาย สะใภ้ยังยืนยิ้ม น้ำตาสีดำไหลเป็นสายตามแก้ม เธอชี้ไปยังชายร่างใหญ่ที่กำลังสั่นงันงก ริมฝีปากเอ่ยซ้ำด้วยเสียงต่ำก้อง คืนให้ฉัน คืนให้ฉัน เศษร่างในตู้เย็นคืบคลานเข้าใกล้ชายร่างใหญ่ เสียงแตกกรอบของกระดูกดังประสานกับเสียงครางต่ำ เหมือนทุกชิ้นส่วนกำลังตามหาเจ้าของ ดาวหายใจติดขัด เธอรู้ว่าถึงเวลาต้องเลือก จะหนีเอาชีวิตรอดหรือยืนดูความสยองที่กำลังกลืนกินบ้านทั้งหลัง ดาวก้าวถอยหลังช้าๆ ฝ่าเท้าเหยียบเลือดจนลื่นไถล หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาจากอก สายตาของเธอเหลือบไปที่หน้าต่างเล็กเหนืออ่างล้างจาน แสงไฟจากถนนยังคงลอดผ่านม่านบาง เป็นทางรอดเพียงหนึ่งเดียวที่เหลืออยู่ ขณะเดียวกัน เศษร่างจากตู้เย็นคลานเข้าใกล้ชายร่างใหญ่ เสียงกระดูกขยับกรอบแกรบก้องสะท้อน เขาติดอยู่กับผนังไม่มีที่ให้ถอย ชายร่างใหญ่กรีดร้องออกมา เสียงสั่นสะท้อนด้วยความหวาดกลัวแท้จริง มือทั้งสองพยายามผลักไสชิ้นส่วนเนื้อที่คลานเข้าหา แต่ยิ่งดิ้นยิ่งถูกรัดรึงด้วยแขนขาที่ไม่สมบูรณ์ สะใภ้ยืนมองด้วยรอยยิ้มแข็งค้าง น้ำตาสีดำหยดลงบนพื้นผสมกับเลือดที่ไหลอง เสียงกระซิบคืนให้ฉันดังหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนสะกดทุกสิ่งในห้องให้สั่นสะท้าน ดาวเม้มปากแน่น เธอกำลังจะตัดสินใจพุ่งไปที่หน้าต่าง แต่เสียงแตกหักดังสะท้อนมาจากด้านหลัง เหมือนมีบางสิ่งใหญ่กว่ากำลังจะก้าวออกมาจากตู้เย็น เสียงกึกก้องดังสะเทือนพื้น บานตู้เย็นกระแทกกว้างออกไปอีก ความเย็นเยือกพุ่งปะทะจนผิวของดาวชาวาบ เธอหันขวับกลับไปมอง ในความมืดดำที่ทะลักออกมา ร่างขนาดมหึมาเริ่มโผล่พ้นเงา เศษเนื้อและกระดูกประกอบเข้าด้วยกันอย่างบิดเบี้ยว แขนหลายข้างยื่นออกมาพร้อมเล็บยาวแหลม เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบแกรบไม่หยุด ชายร่างใหญ่กรีดร้องสุดเสียง แขนขาของเขาถูกคว้าดึงโดยสิ่งนั้น เลือดสาดกระเซ็นเป็นสายไปทั่วผนังครัว ดาวตะลึงจนแทบขยับไม่ได้ ภาพตรงหน้าสยดสยองเกินกว่าจะเชื่อว่าเป็นจริง กลิ่นคาวเน่าแรงกล้ากัดกินปอดจนแทบขาดอากาศ สะใภ้ยังคงยืนอยู่กับที่ รอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นอย่างผิดรูป น้ำตาสีดำไหลไม่หยุด และเสียงกระซิบก็แผ่วดังอีกครั้ง ทุกอย่างต้องกลับคืน แขนหลายข้างของร่างประหลาดโอบรัดชายร่างใหญ่แน่น เสียงกระดูกแตกหักดังสะท้อน เลือดพุ่งกระจายจนเปื้อนผนังและพื้นครัว ชายร่างใหญ่ดิ้นสุดแรง เสียงร้องโหยหวนเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง แต่ยิ่งดิ้นแขนเนื้อที่บิดเบี้ยวยิ่งรัดแน่นขึ้น ดาวก้าวถอยหลังจนชนเคาน์เตอร์ มือสั่นเกร็งเธอพยายามกลั้นหายใจ แต่กลิ่นคาวหนาหนักเกินกว่าจะทน สายตาเหลือบไปที่หน้าต่างอีกครั้ง แสงไฟจากถนนยังส่องลอดเข้ามา เหมือนเรียกร้องให้เธอพุ่งหนีออกไปทันที สะใภ้ก้าวเข้ามาใกล้ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องดาวโดยตรง ริมฝีปากซีดเผือดขยับช้าๆ เสียงกระซิบลอดออกมาเย็นเยียบ เธอต้องอยู่เป็นเพื่อนฉัน เลือดไหลนองจนพื้นทั้งห้องลื่น เสียงหัวใจของดาวดังชัดในหู ทุกวินาทีคืบคลานเข้าหาจุดที่เธอต้องตัดสินใจ ว่าจะหนีออกจากนรกตรงหน้าหรือถูกกลืนหายไปพร้อมพวกมัน เสียงกลอนหน้าต่างฝืดขยับ ดาวออกแรงบิดจนโลหะขึ้นสนิมส่งเสียงกรีดหู แสงไฟสาดเข้ามาแรงขึ้นเหมือนทางรอดใกล้จะเปิด เบื้องหลังเสียงคำรามต่ำดังลั่น สิ่งมือหมากำลังลากชายร่างใหญ่หายเข้าไปในเงามืดของตู้เย็น เสียงกระดูกแตกหักยังคงดังก้องสะท้อนทั่วครัว สะใภ้ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้น แม้แรงกระแทกเมื่อครู่ทำให้เธอล้ม แต่ดวงตาสีดำยังจับจ้องดาวไม่คลาย ริมฝีปากยกยิ้มค้างแข็งทื่อเหมือนรูปสลัก ดาวหอบหายใจถี่ เหงื่อเย็นไหลอาบขมับ มือทั้งสองดันบานหน้าต่างออกสุดแรง เสียงกระแทกดังแกรกเมื่อช่องทางเปิดกว้าง ลมกลางคืนพัดทะลักเข้ามาปะทะ พาเอากลิ่นคาวในห้องกระจายออกไป แต่กลิ่นเน่ายังคงติดแน่นราวกับซึมเข้าไปในผิว สะใภ้ก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ เสียงส้นเท้ากระแทกพื้นก้องกังวาน เสียงกระซิบแผ่วลอดออกมาอีกครั้ง หนีไม่ได้เธอต้องอยู่ตรงนี้ ดาวตัดสินใจก้าวเท้าขึ้นกรอบหน้าต่าง แสงจากถนนส่องเข้าตา หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดเป็นเสียง แต่เสียงบางอย่างกลับดังขึ้นจากนอกบ้าน เสียงฝีเท้าหนักหลายคู่กำลังวิ่งตรงมาที่นี่ ดาวชะงัก ปลายเท้ายังค้างอยู่บนกรอบหน้าต่าง เสียงฝีเท้าหนักใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดังประสานกับเสียงไซเรนแผ่วที่เริ่มลอยมาตามลมกลางคืน เธอหันกลับไปมองในครัว ร่างมือหมายังสั่นสะท้านอยู่ใกล้ตู้เย็น เศษชิ้นเนื้อยังคงดิ้นพล่าน เลือดทะลักจนพื้นกลายเป็นแอ่งสีดำ สะใภ้หยุดก้าว ดวงตาสีดำสนิทเบิกกว้าง เหมือนกำลังหวาดระแวงต่อสิ่งที่กำลังจะมา ริมฝีปากยังคงแย้มรอยยิ้มแต่สั่นไหวเล็กน้อย ดาวหอบหายใจแรง ความหวังแล่นขึ้นในอก บางทีเสียงเหล่านั้นอาจหมายถึงความช่วยเหลือ หรืออาจหมายถึงบางสิ่งเลวร้ายกว่าที่อยู่ในบ้าน ประตูเหล็กหน้าบ้านดังปัง แรงกระแทกสั่นสะเทือนทั้งหลัง เสียงผู้คนตะโกนข้างนอกอย่างเร่งรีบ แต่ประตูไม่เปิดออกราวกับมีบางสิ่งขวางกั้น สะใภ้หันหน้ากลับมาทางดาว เสียงกระซิบเย็นเยียบดังอีกครั้ง ไม่มีใครเข้ามาช่วยเธอได้ ดาวกัดฟันแน่น มือเกาะกรอบหน้าต่างเต็มแรง หัวใจเต้นระรัว ในวินาทีนั้นเองเสียงกระจกแตกจากหน้าต่างอีกบานดังสนั่น เงามืดของใครบางคนกระโจนเข้ามาในห้องครัว เศษกระจกแตกกระจายเกลื่อนพื้น เสียงดังแหลมสะท้อนก้องไปทั่วครัว เงาร่างสูงใหญ่พุ่งผ่านเข้ามาอย่างรวดเร็ว ดาวสะดุ้งสุดตัว เธอถอยกรูดจนหลังแทบหลุดจากกรอบหน้าต่าง สายตาเบิกกว้างจ้องไปที่ผู้มาใหม่ เป็นชายในชุดดำสนิท หน้ากากปิดบังใบหน้า ในมือถือไฟฉายเล็กที่ส่องแสงวาบเฉียบไปทั่วห้อง แสงนั้นกระทบเข้ากับสะใภ้ร่างซีดเผือดยืนนิ่งกลางห้อง รอยยิ้มแข็งค้างเริ่มบิดเบี้ยว น้ำตาสีดำหยดลงพื้นมากยิ่งกว่าเดิม สิ่งมือหมายังคลานตะเกียกตะกายอยู่ข้างตู้เย็น เสียงเนื้อแฉะและกระดูกเสียดสีกันยังคงดังไม่หยุด บรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเน่าแรงข้น ชายปริศนายกมือขึ้น ไฟฉายดับลงทันที เหลือเพียงความมืดสนิทปกคลุมครัว เสียงของเขาเอ่ยต่ำๆแผ่วก้อง ทุกอย่างมันยังไม่จบ ความมืดกลืนห้องทั้งห้อง เหลือเพียงเสียงลมหายใจถี่รัวของดาว และเสียงเนื้อแฉะจากร่างมหึมาที่ขยับอยู่ใกล้ตู้เย็น ดาวเบิกตากว้างแต่ไม่เห็นสิ่งใด ความเงียบกดทับจนหูอื้อ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะฉีกอกออกมา ทันใดนั้นแสงไฟเล็กวาบขึ้นอีกครั้ง ชายในชุดดำเคลื่อนไหวรวดเร็ว ไฟฉายส่องไปที่สะใภ้โดยตรง ร่างซีดเผือดยืนนิ่ง แต่เมื่อแสงกระทบดวงตาสีดำกลับกระตุก ริมฝีปากแย้มกว้างจนฉีกไปถึงแก้ม เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังทะลุห้อง ดาวยกมือปิดหูน้ำตาไหลพราก เสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในกระดูกสันหลัง จนร่างกายสั่นเทิมควบคุมไม่ได้ สิ่งมือหมาใกล้ตู้เย็นเริ่มดิ้นรุนแรง แขนขาหลายข้างทุบผนังดังสนั่น เศษเนื้อกระเด็นกระจายเลอะผนังและเพดาน ชายชุดดำหยิบของบางอย่างจากกระเป๋า โลหะเงาวาบเหมือนเครื่องมือแปลกประหลาด เขาก้าวเข้าไปกลางห้องช้าๆ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยอีกครั้ง ถึงเวลาปิดบัญชีนี้เสียที ดาวหายใจติดขัด มือเกาะกรอบหน้าต่างแน่นจนเส้นเลือดปูด เธอไม่รู้ว่าชายชุดดำเป็นมิตรหรือศัตรู สะใภ้ส่งเสียงกรีดร้องยาวไม่หยุด ร่างซีดเผือดสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงบางอย่างบีบคั้น น้ำตาสีดำทะลักออกมาจนพื้นกลายเป็นแอ่งมืด สิ่งมือหมาที่คลานอยู่ข้างตู้เย็นคำรามลั่น เสียงกระดูกเสียดสีกันดังกรอบกรับหนักกว่าเดิม แขนหลายข้างเหวี่ยงไปมาเหมือนคลุ้มคลั่ง เลือดและเศษเนื้อฟุ้งกระเซ็นเต็มอากาศ ชายชุดดำยกอุปกรณ์โลหะขึ้น เสียงก้องแหลมเหมือนเครื่องจักรเริ่มทำงาน แสงสีฟ้าแตกวาบออกจากปลายเครื่องมือ สะท้อนกำแพงครัวจนสว่างวาบ ดาวยกมือบังหน้า แสงนั้นบาดตาแต่ทำให้ความมืดถอยร่น เธอมองเห็นสะใภ้ชัดเจนขึ้น ร่างซีดเผือดกำลังบิดเบี้ยว เหมือนจะฉีกออกจากผิวหนังของตัวเอง เสียงชายชุดดำดังต่ำ พวกมันไม่ควรกลับมา สิ่งมือหมาหันหัวทั้งหมดมาทางเขา คำรามสนั่นจนกระจกสั่นสะเทือน และในชั่วพริบตาแขนหลายข้างพุ่งเข้าใส่ชายชุดดำพร้อมกัน แสงสีฟ้าวาบกระจายเต็มห้อง เสียงกรีดร้องของสะใภ้ผสานกับคำรามของร่างมือหมา บรรยากาศสั่นสะเทือนราวกับโลกทั้งใบกำลังแตกสลาย ดาวล้มลงกับพื้น เธอหลับตาแน่นปิดหูด้วยสองมือ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เมื่อทุกอย่างเงียบลงในที่สุด กลิ่นคาวเลือดที่หนาหนักเริ่มจางหาย ความเย็นเยือกของครัวกลับคืนสู่ความว่างเปล่า เธอค่อยๆลืมตา สิ่งที่เห็นคือห้องครัวเก่าเปื้อนเลือด ตู้เย็นเปิดอ้าแต่ภายในว่างเปล่า ไม่เหลือเศษเนื้อหรือร่างบิดเบี้ยวใดๆ ชายชุดดำยืนหอบหายใจ อุปกรณ์ในมือยังเปล่งแสงสีฟ้าอ่อน เขาหันมามองดาวดวงตาในเงามืดนิ่งลึก เอ่ยเพียงคำสั้นๆ จบแล้วสำหรับคืนนี้ จากนั้นเขาหันหลังเดินหายไปทางบานหน้าต่างที่แตก ทิ้งไว้เพียงเสียงรองเท้าก้าวออกไปในความมืด ดาวนั่งนิ่งกลางพื้น น้ำตาเอ่อคลอด้วยความหวาดกลัวและโล่งใจ เธอมองไปรอบๆห้อง สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือคราบเลือดและความเงียบ นาฬิกาบนผนังเดินต่อไป ติ๊กต๊อก ราวกับย้ำเตือนว่าเรื่องราวสยองขวัญที่เธอเผชิญ จะไม่มีใครเชื่อว่าเคยเกิดขึ้นจริง แต่ภายในใจดาวรู้แน่ ว่าเสียงกระซิบที่ยังคงก้องในหู อยู่เป็นเพื่อนฉัน จะตามติดไปตลอดชีวิตของเธอ